กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามงานเสวนาที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ค่ะ นั่นคือ COVID-19 Solution and Future เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกและในประเทศไทยของเรารวมถึงจะช่วยกันไขทางออก จะอยู่ร่วมกับโควิด -19 ได้อย่างไร ซึ่งจัดขึ้นโดยมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ค่ะ มีหลายหัวข้อทีเดียวที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอหัวข้อเรื่องของวัคซีนต้านโควิด -19 ซึ่งจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักและทำความเข้าใจกับวัคซีนต้านโควิด -19 ให้มากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะเราจะมาฟังการบรรยายของศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยคลินิก และอาจารย์สาขาโรคติดเชื้อ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
วัคซีนคือทางออกนะคะ วัคซีนคือคำตอบของการ จัดการกับปัญหาโรคโควิด -19 ซึ่งเป็นโรคที่สำคัญยิ่งในขณะนี้นะคะต้องบอกว่าไม่มีอะไรนะคะ จะทำร้ายมนุษยชาติได้เลวร้ายเท่ากับโควิด -19 อีกแล้วนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามีไข้หวัดใหญ่นะตายไปจำนวนมาก 20 กว่าล้านตอน Spanish flu นะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำลายเศรษฐกิจพังพินาศหรือว่าทำวงกว้างความเสียหายมากรุนแรงเท่าปัจจุบันนะคะ ทั้งเรื่องของการเดินทางเรื่องของเศรษฐกิจอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นวัคซีนคือคำตอบจริงๆนะคะ เราจะเห็นว่าประเทศที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เขาก็จะมีความ จะเห็นเลยว่าไอ้ความสูญเสียอันเกิดจากโรคโควิด -19 เนี่ยลดลงไปอย่างชัดเจน วัคซีนโควิด -19 เนี่ยค่ะ มันก็จะมีหลายแพลตฟอร์มมากเลยที่จริงมีมากกว่านี้เยอะนะคะ แต่ขอยกตัวอย่างที่ 4 แพลตฟอร์มนะคะ ก็คือ 4 ประเภท ซึ่งมีการใช้แล้วในปัจจุบัน แต่จริงๆแล้วยังมีมากกว่านี้อีกเยอะนะคะ ที่กำลังพัฒนาและกำลังจะออกสู่ตลาดมาให้พวกเราใช้กันในอนาคตอันไม่ไกลนักนะคะ ชนิดแรกก็คือ mRNA แพลตฟอร์มชนิดถัดไปที่เรารู้จักกันดีก็คือ Viral Vector ซึ่งใช้อะดีโนไวรัสเป็นหลักนะคะ วัคซีนชนิดถัดไปคือวัคซีนชนิด protein base อันนี้เป็นอันที่พวกเราเนี่ยอยากได้นะคะก็เพราะว่ามันเป็น เขาเอาตัว หนามหรือ spike protein ของเชื้อ SARS-CoV-2 เนี่ยมาทำให้บริสุทธิ์แล้วก็มาฉีดเลย ก็ใส่สารอะไรต่ออะไรลงไปเพื่อกระตุ้นภูมิอะไรก็ว่าไป และสุดท้ายก็คือวัคซีนที่เราใช้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตระกูล วัคซีนเชื้อตายนะคะวัคซีนเชื้อตายเนี่ยนะคะก็ง่ายๆตรงไปตรงมาเอาเชื้อไปเลี้ยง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 นะคะแล้วก็ฆ่าให้มันตายนะคะใช้ฟอร์มาลินนะคะหรือ beta propiolactone เสร็จเรียบร้อยก็เอามาใส่ adjuvant แล้วก็มาฉีดให้เรา อันนี้มันเป็นเทคนิคโบราณนะคะแต่ได้ผลนะคะข้อเสียก็คือว่านะคะมันอาจจะ immunogenic ไม่ดีคือกระตุ้นภูมิไม่ค่อยเก่งเพราะว่าอะไรเพราะไวรัสมันตายแล้วเวลาตอนที่เอาไปทำ inactivate มันตอนที่ไปฆ่ามันเนี่ยมันทำให้หน้าตามันเปลี่ยนไปก็คือมันอาจจะแบบมีการ degrade อะไรไปบ้างพวกเราอาจจะเคยได้ยินนะโอ้ฉีดวัคซีนซีโนแวคแล้วนะคะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ชั่วคราวที่จริงไม่ใช่นะคะเป็นภาวะที่เกิดจากความเครียดนะคะและมักจะเกิดมากในคนอายุน้อยและเมื่อจิตใจไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะฉีดนะคะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะโอ้เดินไปถึงหน้าบูธที่ฉีดนะคะเข็มยังไม่เข้าเนื้อเลยค่ะเป็นลมไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เกิดจากความเครียดจริงๆนะคะนั้นต้องจัดสถานที่ให้ดีให้เหมาะคนที่กลัวมากเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยเป็นลมไปเลยเนี่ยนะคะก็จับให้นอนฉีดก็จะดีนะคะแล้วก็ให้ความรู้ให้ความเข้าใจนะคะบางคนฉีดแล้วก็ชาไปครึ่งตัวนะคะแต่ไม่นานก็จะหายนะคะ ในระหว่างฉีดก็ต้องให้กำลังใจพูดคุยอธิบายตำแหน่งที่ฉีดให้ถูกต้องก็จะไม่เจ็บมากบางคนฉีดผิดตำแหน่งมันก็จะล้าวเจ็บลงไปถึงข้างล่าง ถึงแขนนะคะหลังฉีดก็มีการให้สังเกตอาการอันนี้ก็จะทำให้มีความปลอดภัยนะคะ มันจะมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะซึ่งพบในเด็ก มากกว่าผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยแนะนำว่าคน มันจะเกิดเฉพาะวัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาเราก็เลยแนะนำว่าหลังฉีดในเด็ก หรือโดยเฉพาะผู้ชายนะคะที่อายุไม่มากนะคะผู้ใหญ่ที่อายุไม่มากรวมทั้งเด็กนะคะเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะคะหลังฉีดอย่าเพิ่งไปออกกำลังกายหนักนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเกิด arrhythmia ได้คือหัวใจเต้นผิดจังหวะได้นะคะ ความเชื่อผิดๆเช่นว่าห้ามฉีดตอนมีประจำเดือนห้ามดื่มชากาแฟต้องงดนมแม่หยุดยาประจำอะไรพวกนี้อย่าไปเชื่อนะคะต้องกินแอสไพรินป้องกันพวกนี้อย่าไปเชื่อนะคะให้ทำกิจกรรมทุกอย่างเหมือนเดิมในวันที่มาฉีดนะคะ ก็มีคำถามฉีดมาแล้ว1เข็มจะต่อด้วยไฟเซอร์ได้ไหมก็ได้นะคะเคยฉีดซิโนแวคแล้ว2เข็มฉีดเข็มที่3อะไรก็ฉีดแอสตราหรือไฟเซอร์ก็ได้ฉีดแอสตรามาแล้ว2เข็มฉีดแอสตรา2เข็มห่างกันเท่าไหร่ดีก็ต้อง 8-12 สัปดาห์ ฉีด ซีโนแวคแอสตราหรือแอสตราแอสตราเนี่ยอะไรดีกว่ากันก็บอกว่าจริงๆภูมิ ซีโนแวคแอสตราสูงกว่านิดนึงนะคะแต่ อาจหรืออาจจะไม่ต่างกันมากแต่จบเร็วกว่าเพราะว่า4สัปดาห์ก็จบแล้วในขณะที่แอสตราแอสตราต้อง8สัปดาห์ ถ้ายังไม่เคยฉีดอะไรเลยควรรอวัคซีน mRNA ไหมก็บอกว่าแล้วแต่อาจจะติดไปก่อนไม่คุ้มกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะฉีดอะไรไปก่อนแล้วค่อยมากระตุ้นดีกว่านะคะเพราะเรารอวัคซีน mRNA หรือไฟเซอร์บางคนก็อยากได้แต่ไฟเซอร์เท่านั้นบางคนก็ไม่เอาไฟเซอร์เลยเพราะกลัวนะคะก็แล้วแต่ จะคิดเลยนะคะเคยได้แอสตรามาแล้ว2เข็มควรจะฉีดเข็มที่3เมื่อไหร่นะคะก็บอกว่าควรจะฉีดเข็มที่3ด้วยไฟเซอร์แต่ไม่รีบร้อนอาจจะปลายปีหรือต้นปีหน้าไปเลยก็ได้ค่ะบางคนกลัวนะคะไม่อยากฉีดอะไรเลยนะคะก็เรียนว่าฉีดเถอะค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถอยู่ในโลกที่ แห่งความที่เรียกว่าไม่มีเชื้อได้นะเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงสักวันเชื้อมันมาถึงเรานะคะ ฉีดไฟเซอร์แล้วเป็นมะเร็งเป็นโรคพุ่มพวงเป็นโรคพันธุกรรมไหมปัจจุบันนี้ยังไม่พบว่าเป็นอย่างนั้นอย่าไปเชื่อนะคะมันก็ยังโอเคนะคะ ข้อมูลจนถึงปัจจุบันยังพบว่ามีความปลอดภัยสูงนะคะฉีดแล้วต้องวัดภูมิไหมไม่ต้องวัดนะคะ เสียเงินเจ็บตัวนะคะแล้วก็ ถ้าภูมิไม่ขึ้นแล้วเนี่ยจะไปปวดศีรษะเปล่าๆนะคะ เอาเป็นว่าข้อมูลที่ศึกษามาแล้วใช้ได้เลยนะคะทำใจล่มๆฉีดแล้วสบายใจนะคะคนที่ติดแล้วต้องฉีดไหมถ้าติดมานานแล้วต้องฉีดค่ะเพราะว่าภูมิคุ้มกันต่อเชื้อกลายพันธุ์อาจจะสร้างไม่ดีเราติดสายพันธุ์อัลฟาไม่ป้องกันสายพันธุ์เดลต้านะคะ ฉีดแล้วสามารถติดได้ไหมยังติดได้นะคะก็ยังต้องป้องกันแต่ติดแล้วอาการจะไม่มากนะคะนานๆไปภูมิก็จะตกลงก็ยังติดได้เหมือนไข้หวัดใหญ่ติดแล้วก็ติดอีกนะคะคนที่ฉีดมาแล้ว1เข็มเมื่อติดแล้วต้องฉีดซ้ำใหม่ก็ควรจะฉีดให้ครบนะคะนั่นก็สไลด์ท้ายๆแล้วค่ะก็คือไม่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดนะคะก็ต้องสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างใช้แอลกอฮอล์เจลนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ให้ความสนใจนะคะก็ไม่ทราบจะเหลือเวลาสักถามไหมค่ะ
และสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะกลับมาติดตามกันต่อค่ะสำหรับงานเสวนา COVID-19 Solution and Future ซึ่งจัดขึ้นโดยมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ เพื่อที่จะช่วยการวิเคราะห์สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกในประเทศไทย และร่วมกันไขทางออกที่จะต้องอยู่ร่วมกับโควิด -19 จะอยู่กันอย่างไรบ้างนะคะ วันพรุ่งนี้จะให้ความสำคัญในเรื่องของกลไกการติดเชื้อ การกลายพันธุ์ของโควิด -19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์เดลต้ากลับมาติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ